นี่คืออนุสาวรีย์รถไฟครับ เป็นรถไฟสายแรกของประเทศไทยครับ วิ่งมาจากในกรุงเทพนะ วิ่งมาที่ปากน้ำ จังหวัดสมุทรปราการครับผม ทุกวันที่1และ2ของทุกเดือนนะครับเขาจะมีจัดงานถนนคนเดินนะ ผมมาเจอนี่ครับ อาหารเหนือน่ากินมากเลยไปดูกันฮะเป็นไงบ้างไปดูกัน
นี่ร้านนี้เป็นร้านอาหารเหนือครับผม มีจิ้นทอดหมูสวรรค์มีหมูเทียม มีไส้อั่วด้วย น้ำพริกกากหมูนะ มีตำขนุน คั่วหน่อไม้ลาบปลาดุก ปลาดุกพริกขิง แหนมหม้อครับแหนมหม้อผัดไข่ก็มีน้ำพริกนมพริกอ่องนะครับ วันธรรมดาขายที่ไหนครับ วันธรรมดาขายที่ไหน
อ๋อขายจุฬา
อ๋อขายที่จุฬา
ขายโรงพยาบาล
มาที่นี่เพราะวันที่1กับ2เฉยๆ
ค่ะ
อ๋อ เอ๊ะไม่เคยเห็นร้านนี้ที่ปากน้ำเลย
อ๋อ
มางานนี้เฉพาะวันที่1กับ2ครับผม เอาไส้อั่วให้ครึ่งโลเลยครึ่งโลเลยครับ
หั่นไหมคะ
หั่นส่วนหนึ่งอีกส่วนหนึ่งไม่ต้องหั่นหั่นนิดเดียวพอสักเอาไปชิมเฉย
เอามาไปทานเฉยๆค่ะ
แล้วก็หั่นแค่นี้พอที่เหลือไม่ต้องหั่นครับ
อ่า
นี่นะครับคุณพี่ รับตังค์กันนี้รบกวนนิดนึง ว่าขายที่ไหน ที่แท้ก็ขายอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬานะ
ขายในมหาลัย
อ๋อในมหาลัยเหรอ ตลาดนั้นในมหาลัยตรง
ค่ะ
รอบสระน้ำนะ
ค่ะ
อ๋อโอเค
โทรศัพท์ก็เปิดเอาไว้อยู่ว่าอย่างนั้น อ๋อเขาไลฟ์
ไหนครับ ไม่ได้ไลฟ์ครับ ถ่ายเป็นคลิปแล้วก็ไปตัดต่ออีกทีนึง
นึกว่า
นี่ครับ
ขาดเปลี่ยนเลย
ตำขนุนอาหารเหนือเป็นอาหารเหนือทั้งหมดนะ แกงฮังเล
นะคะตอน
น้ำพริกอ่อง
ค่ะ
น้ำพริกตาแดงใส่ปลาอินทรีครับผม
จ๋า
นี่
ค่ะคุณพี่
ปลาซิวพริกขิง
ประกันความอร่อย
น้ำพริกกากหมูน้ำพริกข่าขอโทษครับ
มาการันตีความอร่อยนะคะ
อะไร
ไม่อร่อยไม่ต้องซื้อนะคะแต่รับประกันได้เลยความอร่อยเนาะตอนนี้โดยเฉพาะในส่วนของนะคะโบโรน่าหมูพริกค่ะ
เนี่ย ไส้กรอกซีพีก็มานะจ๊ะ
3 แพ็ค100 บาทจ้ะคุณพี่จ๋า
เนี่ย 3 แพ็คร้อยครับผม
3 แพ็ค 100เดียวนะคะไส้กรอกซีพี
<laughs>
3แพ็ค100เดียวจากคุณพี่สนใจในส่วนของไส้กรอกซีพี 3แพ็คร้อยเข้ามาเลือกกันได้นะคะ
เอาขายเลยจ้าขายเลยเอาขายเลยขายเลยขายเลย ขายเลยขายเลยขายเลย
มีหลากหลายรายการเลยนะจ๊ะแล้วก็มีหมูหมักนุ่มนะคะหมูปรุงรสกันด้วยคุณพี่จ๋า
โอเคมา 1 กับ2 นะครับ นี่ครับอ้าวข
ด้วยค่ะ
หมูหมัก
าย
120 เท่านั้นนะคะ
นุ่มหมูกระทะหมูชาบู
ปิ้งย่างชาบูกระทะได้เลย
120 บาทนะครับ
นะคะวันนี้ต้อง
ใช่ค่ะ
ผม
จากปกติ
บอกว่า ลดราคา
150
จ้า
เหลือกิโลกรัม
บาท
อ๋อ
ละ
ตอนนี้ลด
มาที่วันที่1กับ2ของเดือนนะครับ
120 ด้านนี้3 แพ็คร้อยจ้ะคุณแม่
โอเคครับ
ไข่ปิ้งย่างชาบูหมูกระทะต้ม
จ๋าเข้ามาเลือกกันก่อนได้นะคะ
อืม
ผัดแกงทอดได้เลย ตัวนี้ไม่ต้องปรุง
ครับผม
3 แพ็ค 100
โอเคขอบคุณครับ
พิเศษนะคะ
บาท